Samaritan ซูเปอร์ฮีโร่วัยเกษียณ เป็นเรื่องราวของเมื่อ 25 ปีก่อนในโลกที่มีคู่แฝดเหนือมนุษย์ ที่ได้รับเลือกเส้นทางการเดินทางที่คนละทาง สุดท้ายต้องได้มาห้ำหั่นกัน ฝั่งหนึ่งอยากช่วยเหลือผู้คนแต่อีกฝั่งหนึ่งอยากล้างแค้นสังคมที่เคยขับไล่พวกเขาสำหรับการปะทะกันครั้งนั้นทำให้อีกฝ่ายฝั่งตัวร้ายเสียชีวิต และฝั่งดีก็ต้องหายสาบสูญไปนับตั้งแต่นั้น จนกระทั่งผู้คนกลุ่มหนึ่งก็ยังเชื่อมั่นและตามหาเขาอยู่เสมอ ถึงยังถูกพบว่าฮีโร่คนนั้นยังเป็นพนักงานเก็บขยะแก่ๆคนหนึ่ง แต่แล้ววันหนึ่งตัวตนจริงของเขาก็ถูกเด็กคนหนึ่งรู้เขาว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่หายตัวไปหลายปีก่อน และเพื่อนบ้านของเขาเอง หลังจากที่ช่วยเขาโดนจากนักเลงรุมทำร้าย และช่วยเหลือเด็กคนนั้นทำให้เขาต้องมีเรื่องกับแก๊งมาเฟียที่มีอาวุธอยู่ครบมือ เขาจึงต้องกลับมารับหน้าที่ซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามกันได้กับ Samaritan ซูเปอร์ฮีโร่วัยเกษียณ โดยเรื่องราวของหนังได้เล่าถึง Samaritan และเนเมซิสที่เป็นฝาแฝดที่มีพละกำลังกายเหนือกว่ามนุษย์ทำให้ชาวบ้านมองว่าทั้งสองฝาแฝดนี้เป็นตัวประหลาด จนมีอยู่วันหนึ่งครอบครัวของทั้งสองฝาแฝดถูกขังไว้ในบ้าน ชาวบ้านจุดไฟเผาจนพ่อแม่ของฝาแฝดนั้นเสียชีวิตไป ส่วนฝาแฝดหนีออกมาได้ Samaritan ออกมาช่วยเหลือชาวเมือง จึงช่วยจากอุบัติเหตุ ส่วนเนเมซิสได้เก็บความแค้นเอาไว้ เขาออกมาตามล่าฆ่าเหล่าผู้คน จนทำให้ชาวเมืองหวาดกลัว จนมีอยู่วันหนึ่งทั้งสองฝาแฝดปะทะกันที่โรงงานไฟฟ้า การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ซึ่งเนเมซิสใช้ค้อนที่เขาตีขึ้นมาด้วยความแค้นเป็นอาวุธเดียวที่สามารถทำร้ายร่างกายของ Samaritan ได้ ทั้งสองได้ต่อสู้กัน จนเกิดเหตุไฟไหม้ และทั้งสองฝาแฝดก็หายไปตลอดกาล ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน แซม เด็กชายที่เป็นแฟนตัวยงของ Samaritan เขาได้วาดรูปไอดอลของเขาในเย็นวันนั้น เพื่อนของแซมชวนแซมไปเก็บขวดกระป๋องขาย แซมก็ไปทำงานกับเพื่อน ซึ่งเพื่อนแซมบอกว่าเขาจะไปขายให้กับพวกนักเลง แซมก็ตามไปด้วย แล้วในขณะที่ทำการซื้อขายกันนั้น ก็มีคนชวนไปก่อเรื่องที่ร้านขายของชำ แซมจึงเอาด้วย แซมจึงไปกับพวกนักเลงโดยแซมเข้าไปในร้านขายของชำ แล้วแซมบีบซอสพริกใส่หน้าเหมือนเลือดออก คนเฝ้าร้านออกมาดู พวกนักเลงจึงขโมยลังที่เขียนว่าลอตเตอรี่ออกมา เมื่อคนเฝ้าร้านเข้ามาดูใกล้ๆก็พบว่าเป็นซอสพริก แซมจึงรีบวิ่งหนี พวกนักเลงขโมยลังมาได้บางส่วน พวกเขาจึงเปิดลัง แต่ภายในลังกลับเป็นไปด้วยขนม พวกนักเลงก็เข้าไปหาเรื่องแซมและตอบโต้แซมกับไซรัส หัวหน้าแก๊งเห็นเข้า ก็เดินเข้ามาหาแซมและให้เงินบางส่วนพร้อมกับบอกว่า เขาชอบที่แซมไม่ยอมเป็นคนแบบนี้ แล้วเมื่อแซมกลับมาถึงห้องและพบว่าพ่อกับแม่ของเขากำลังทะเลาะกันกับเจ้าของหอเรื่องเงินค่าค้างที่พัก แซมจึงให้เงินไปกับแม่ แม่ก็เอาเงินที่ค้างไว้ไปจ่าย เจ้าของหอจึงถอดกุญแจออกและเช้าวันต่อมา แซมที่กำลังเดินไปเรียนแต่พวกนักเลงที่แซมไปมีเรื่องด้วยเมื่อวานนั้นเข้ามาหา แซมรีบวิ่งหนีจนไปตัดหน้าเข้ากับรถบัส ซึ่งรถบัสมีชายแก่ที่ชื่อว่าโจ ชายแก่ที่อยู่ข้างห้องของแซมนั่นเอง โจได้เห็นพวกนักเลงวิ่งไล่แซม แซมจึงวิ่งไปเรื่อยๆจนถูกจับได้เขาถูกพวกนักเลงรุมชกต่อยแล้วทันใดนั้น โจก็ปรากฏตัวขึ้นจัดการกับพวกนักเลงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งโจสามารถโยนพวกนักเลงไปได้ไกลมาก ทำให้แซมเข้าใจว่าโจนี่แหละคือ Samaritan ในเช้าวันต่อมา แซมที่เฝ้าดูโจออกไปทำงานและเมื่อเขามั่นใจว่าโจออกไปทำงานแล้ว แซมจึงปีนเข้าไปในห้องของโจและพบว่าโจได้เก็บข้าวของที่เกี่ยวข้องกับ Samaritan เอาไว้เป็นจำนวนมาก ทำให้แซมยิ่งมั่นใจอย่างมากว่าโจคือ Samaritan ในเย็นวันนั้น โจที่กลับมาที่ห้องและพบว่าสมุดภาพของเขาได้หายไป โจก็รีบไปที่ห้องของแซม จนเขาได้เจอกับแม่แซม แม่แซมจึงบอกให้คืนของไปให้โจซะ และเมื่อโจได้สมุดภาพคืนแล้ว เขาก็เดินจากไปและไม่ต่อว่าอะไรแซมอีกเลย และในเช้าวันต่อมาโจที่เดินออกจากห้องที่กำลังไปทำงาน แซมจึงได้มาคุยกับโจ แซมเอาแต่ถามคำถามว่าคุณคือ Samaritan ใช่ไหม โจได้แต่ตอบกลับออกไปว่าเขาคือแฟนตัวยงของ Samaritan ต่างหาก ในขณะที่โจมัวแต่มองแซมและทันใดนั้นพวกนักเลงที่โจจัดการเพื่อช่วยแซมนั้นก็ขับรถเข้ามาชนโจเข้าอย่างจัง แล้วพวกนักเลงก็ขับรถหนีไป แซมรีบเข้ามาดูอาการของโจ โจที่นอนแน่นิ่งอยู่ทันใดนั้น ร่างของโจก็ค่อยๆขยับ แล้วกระดูกก็ค่อยๆเคลื่อนที่เข้าหากัน แซมจึงยิ่งมั่นใจว่าโจนี่แหละคือ Samaritan ตัวจริง แซมนำโจมายังห้องพักของโจ โจรีบกินไอศครีมพร้อมกับความเย็นจะสามารถช่วยให้ร่างกายเย็นลงและฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็ว โจจึงบอกกับแซมว่าเขานี่แหละคือ Samaritan ทำให้แซมตื่นเต้นเป็นอย่างมาก ในคืนวันนั้นเองไซรัสพร้อมด้วยลูกน้องไปยังสถานีตำรวจให้โจมตี จนตำรวจเสียชีวิตไปทั้งสถานี ไซรัสลงไปยังห้องเก็บหลักฐาน จนเขาได้เจอกับหน้ากากของ Samaritan และเนเมซิส รวมถึงค้อนที่เนเมซิสตีขึ้นมา เมื่อไซรัสได้ของแล้วเขาจึงสวมหน้ากากของเนเมซิสและถือค้อนเดินไปในเมือง เขาได้ปลุกระดมผู้คนว่าเราจะทำให้ชาวเรากลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ทำให้หลังจากนั้นในทุกๆคืน ผู้คนต่างออกมาปล้นสะดมทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก และในวันต่อมาแซมที่กำลังเดินอยู่ริมถนน ไซรัสก็เจอเข้าพอดี เขาจึงรับแซมขึ้นมา ไซรัสได้จับตำรวจนายหนึ่งมาได้ แซมไปดูแถวไหน จึงรู้ว่าไซรัสวางแผนจะระเบิดโรงงานไฟฟ้า แต่ตำรวจคนนี้ขวางทางเอาไว้ แซมที่รีบไปจัดบอกโจ แต่ระหว่างทางนั้น แซมกลับเจอพวกนักเลง จนพวกนักเลงซ้อมแซมเข้าแซมจึงสลบไป โชคดีที่โจเข้ามาเจอพอดี โจจึงแจ้งเรื่องนี้กับแม่แซม ในวันต่อมานั้นในขณะที่โจเดินอยู่ในเมือง พวกนักเลงเห็นโจเข้าจึงตกใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาได้ชนโจเข้าอย่างจังแต่โจกลับไม่เป็นอะไรเลย พวกนักเลงจึงไปบอกเรื่องนี้กับไซรัส ไซรัสจึงบอกให้ลูกน้องนำตัวโจมาหาเขา โจที่เดินอยู่ในเมือง เขารู้อยู่แล้วว่ามีคนติดตามเขาอยู่ โจจึงล่อพวกนักเลงเข้าไปในตรอกและเกิดการต่อสู้กัน พวกนักเลงโดนจัดการซะอยู่หมัด ซึ่งโจได้ช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจากระเบิดของพวกนักเลงเอาไว้ มีคนถ่ายคลิปโจเอาไว้ได้ ข่าวจึงแพร่สะพัดไปว่า Samaritan กลับมาดูแลพวกชาวเมืองกันแล้ว